กะสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะ ว่าสิเป็น FC ทั้งฝั่งไทย FC ทั้งฝั่งลาว ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะก็เลยถือโอกาสมาหาน้องกระลอกเพิ่นหรือว่าสาวแม่ห้างน้อยเนาะสาวแม่ห้างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะก็โอเคแม่พี่น้องสิพาพี่พาน้องไป หาเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะโอเคไปกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวแก้วก็ มาฮอดเฮือนน้องกระรอกเพิ่นแล้วเนาะก็สิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่น แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้มีงานบุญใกล้ๆเฮือนเพิ่นน่ะนะยามว่าเพิ่นไปซอยเวียกเฮือน บุญเนาะเพราะว่าเฮือนบุญใกล้ โดยมื้อนี้ก็มากับบ่าวนะเพิ่นเนาะ โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
สบายดี
เข้าไปแล้วบ่เจ้าน่ะ
ยังสิไปเดี๋ยวนี้แหละ
ยังไป
ไป
ไปนำกันเลยไป ก็เข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ โดย ก็ตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่เฮือนแม่เพิ่นเพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่บ่ได้เนาะมันร้อนเป็นกลางเว้น โดยก็เลยลงมานั่งดินอยู่ข้างล่าง โอเคเนาะฮอดเฮือนน้องเพิ่นแล้วเนาะป้าก็พากันนั่งดินนั่งเย็นเนาะโดยสบายดีเด้อเบิดกูกูกูคนเนาะ
สบายดี ป้อนข้าวหลาม
ก้อนต่อล้าน
มันยังคือนั่งฮ้อนบ่
อ้อน
ฮ้อนแล้ว ไม่ได้ไปบุญกันนี่นะ
น้องสาวกระลอกคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
เป็นหยังนั่นน่ะ
จ้าจักแพ้ไปทางไปกินเบียร์ของเขาเมื่อนะ
โอ้กินเบียร์ข้างกินไข่
มาเบิ่งเด้อ
กินลายวะ
ขอโทษ ตั้งกล้องก่อน
ป้ากินหยังอะน่ะ
กินสิ้น
เบิ่งหยังเด้สะลอกนี่เบิ่งกล้องนี่นี่
บ่ กินข้าว <laughs> โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่วันนี้นะ
ก็เล่าชีพิตนั่นเรากินเหล้าโทนะแถวห้วยนะ
กินแล้ว ข้าวกับสิ้น
เออเพิ่นว่าพื้นแม่เฒ่า
เพิ่นว่าไม่เฒ่าเพิ่น
อืม
เฮาถามคนละเรื่อง เฮาถามเพิ่นว่ากินข้าวแล้วบ่วันนี้นั่นเฮาถาม
กินแล้ว
กินกับหยังวันนี้
กับชิ้นงัว
เออกับซีนไปเฮือนบุญ
เขาขา
เออ
ถ้าว่านี่ม่วงสติม
อืม
เป็นหยังงัวตาย
มันล่ม
กินข้าวบ่หันน้อย
กินข้าว
อ่ะป้อนข้าวมิดแล้วบ่นี่นะ
ป้อนอะไร
คือป้อนไวแท้
ก่อนนะ
แบบบ่ได้ย่ำได้บ่
บ่
ให้น้องกินเองเลย
กินเลย
อืม
กันต้มมันก็บ่กินข้าวต้ม
อืมแบบบุญกินเลยเนาะ
บุญกิน
ชื่อสีจันทร์เด้อเนาะผู้น้อย
บุญจันทร์
บุญจันทร์
เอาบุญจันทร์
บุญจันทร์
โอ้ยลืมตลอด
ป้าน้อยๆซ้ำนี่ก็ ยังบ่ฮอดปีเนาะ
ยัง
ป้าป้อนข้าวมิดเด้อเจ้ากะ
ป้อน
คือข้าวป้อนแท้ อืมแต่ละมื้อไปหากินหยัง
แต่ละมื้อก็ไปหาทางไข่หมูดอกหมูแดงไปสิแหล้วมาขายพอได้แดมหาแดมชิปมาชื่อ
ได้อยู่บ่
ได้มือหามือชิปนี่แหล้ว
ว้าถือว่าเก่งแน่เนาะ แต่ไข่หมูแดงยามนี่ฮ้อนจ้ะ
แม่นเลย
โน่นมันแดด
โอ้ แม่น
ฮ้อนลมแล้วนี่ยังเจ็บ
ติ ว่า
มากินได้ไหมอ่ะ
อันนี้น่ะน้องๆของเจ้าบ่
แล้วบางนั่น
โอ้พากันกินข้าวกับหยังเด้
กิน
กับซี้นแห้ง
อืม
อ๋อ ก็ไข่อยู่เนาะ
สบายดี
อืมซี้นแห้ง สมว่าซี้นแห้งอีดอได้
กินแห้ง
<laughs> สิได้อาหารบ้านเฮามันบ่มีแนวกินเนาะ
กิน
กะลอก
อืม
สาวไม่ห่างลูกหนึ่ง
นั่งก่อนเด้อ
มาโต๊ะข้าวมาลง
เมื่อยนะ
ก็ลงมา ทางบ้านแม่ผมพี่เนาะ
น้องกระรอกเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดี
มานี่ก็สิมีลมและพัดเนาะมานี่เนาะมันโล่งเนาะ
โดยมัน
โดย
ลมเย็น
โล่งมันเย็นเนาะ
แม่น
แม่นขึ้นเทิงเฮือนฮ้อน
โดย
กินข้าวพากันกินข้าวกับหยังอันนี้
กิน
สิ้น
ซี้นแห้ง
กินแห้ง
บ่อัน
บ่เอิ้นพี่น้องกินข้าวหน่อยบ่
หมอน้อยนี่ก็
มันเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าว
อ้าว
ป้าเราก็อยากน้ำหมูอะ
อืมอืม
เดี๋ยวมาลมทางสาวกระลอกเพิ่นเนาะ เป็นได้เดี๋ยวนี้ขึ้นหน้าสดหน้าใสแท้ <laughs> มีผู้
เป็นนั่นนะ
มีข่าวดีแล้วบ่ติ
มี เออ
บ่มี
มีผู้โทรมาโอ้มาล้มอยู่บ่
ยังบ่มี
บ่
เป็นได้ใดเบอร์โทรห้าง
เบอร์โทรห้างเนาะ
<laughs> น้องก็เล่าเพิ่นได้แต่เบอร์โทรห้าง
เบอร์โทรคุยบ่มี
<laughs> ยังบ่มีผู้โทรมาคุยนำเนาะ
แม่น
โดย
ยังบ่มีผู้จริงใจบ่ โทรมาลมนำบ่
บ่ ยังบ่มี
เป็นได้ทางสาวแก้วเลย เห็นว่ามี FC ติดต่อมาอยากได้เฟซได้ไลน์เพิ่น
ก็มี อยู่เนาะผู้หนึ่ง FC เพิ่นก็อยากได้เฟซของน้องกระรอกอยู่
อ๋อมี FC ติดต่อมาอยู่
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเฟซชื่อ LINE เพิ่นบ่ทางน้องกะลอก
บ่ยังบ่ฮู้เพราะว่าเราก็บ่ได้เคยถามเฟซ LINE เนาะ
อืม
โดย
พร้อมเปิดใจอยู่บ่กะลอก
เรื่องคุยนี่คุยได้แต่อัน เอากันยังบ่พอ
อ๋อสิลมไปก่อน
โดย
ลมดูใจกันก่อนเนาะ
แม่น
อืม
ปรับความเข้าใจกันก่อนจั่งสิตกลง
แม่น
ปีนี้ไปดินสงกรานต์ทางใดปีนี้นะ
อยู่เรือน
อ้าคือย้อมสีผมงามแท้
ม่วนบ่ลิ้นสงกรานต์ปีนี้
มาผลิต
บ่ได้ไปลิ้นทางใดก็
ลูกว่า
เอ้า
บ่ม่วน
ลูก
ก็บ่ม่วนแน่เนาะยากลูกน้อย
แม่นแม่น
ลูกว่าลูกให้
คือย้อมผมแดงใช่คักใช่ซะ
ย่อม
แม่ก็บ่เอาให้วะ
ย่อมไปซื่อ
พ่อเอาให้แน่เนาะพ่อได้ไปเที่ยวพ่อแบบว่า
แม่ก็ยังลิ้นพ่อแม่
พ่อได้พ่อผู้บ่าวผู้หยังเนาะ
แม่ก็พ่อแม่สามมือเรียนติด
จั่งแลจั่งบ่ได้ลูกเขยนำหมู่นะ
เอ๊ะ
เออนั่นแหละจ้ะว่ะ
<laughs>
ค่าลูกน้อยบ่ติแหละเนาะ
ๆแม่น
คันไปว่าลูกให้เนาะเพราะว่าลูกก็กินนมเฮาหั้นนะ
แม่น ลูกกินนมตัวเอง
มันบ่ได้กินนมพุ่นโอ้ย
ทางเว้าแก้ม
บัดไปหากินได้ซะ
แม่แหละเอา
แม่แล้วเอาถ่ะ
แบบชั่วคราวเนาะ
แม่น
ทางเว้าแก้มนี่บ่ได้มานกับแป้งนะปีนี้เอามาปะใหม่นะมาสิปะให้ใหม่หากะเลิกว่านี่นึง
<laughs> โอ้ยมื้อสุดท้ายได้มื้อนี้นะ
สุดท้ายมานี่ซ้ำติ
แม่นเขายังดิ้นอยู่
สุดท้ายก็ตู้บ่ดังเนาะมื้อนี้
ติ
เออ
มื้อนี้ตู้เงียบบ่
มื้อนี้ตู้เงียบเพื่อนไผ้ก็เงียบคุ้มนี่
โอ
เว้าอีหลีเอากระแป้งมาให้นึกว่าสิบายเบิ่งนี่
ป้าบ่น่าอยากฝากกับแป้งปีใหม่บ่
เนาะพอหมานแน่เว้าแหกหมานให้แม่น
ติ เราบ่มีผู้อันนั้นให้เราเนาะ
น้องเพิ่นก็
โดย
บ่หมานแล้วแบบนี้ปีใหม่ก็ยังบ่
มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ปีใหม่ก็ยังบ่มี
สันแล้วจังบ่ได้ประมาณน้ำหมู่เนาะ
ผู้มาทาแป้งให้เนาะ
หยอกกันไปแหน่มันจังม่วน
แม่น
คันบ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะ
แม่น
โหน
เอาขนมให้น้องเพิ่นไหมอะ
เอ้าลืม <laughs> ลืมฮอดเอาขนมให้น้องเอาดูอ่ะ เอาบ่ โอ้ กินเป็นอยู่บ่นี่
เป็น
น้อยๆนี่กินเป็นอยู่บ่ เออ
มาบัดนี้ก็น่าแจ่มหน้าใสเนาะทางน้องกระรอกนะ
โยซอใส่ขึ้นได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นแต่งใส่ปีใหม่พร้อม
อ๋อบ่เห็นแต่โดนเลย
ก็บ่ได้มาหาเพิ่นตั้งแต่โดนๆเนาะ
ผมกระแดง เป็นสาวฝรั่ง
<laughs>
เอ้ยบัดสิได้บายแก้มผู้สาว
บ่นะเพิ่นจะได้บายแก้ผู้สาวเฮ้ย
ว้ายบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกัน
น่ามาให้ดีตี้ของ ยังบ่มีผู้หักแป้งลูกสาวแล้วเนาะ
เมียสิบ่ให้บ่บายฮะ
<laughs> บ่ให้ละว่า
ยามมันเนาะยามมันเนาะ
ฮอดยามมันวะ
งานมัน
ฮอดปีฮอดเดือนมันเลย
เอาเจ้าเอา บายพอเป็นพิธีเอา
ให้ข่อยบ่นี่ เจ้าเป็นคนเว้าว่าให้ข่อยเนาะ
เอามา สิปะแป้งให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ปีใหม่เนาะ
แม่น
แบบว่าปีใหม่เฮาบ่ได้มานะ
แม่นก็มาปะให้เพิ่น
ก็ได้มาย้อนดังเนาะ
แม่น
โดย
ก็บ่ย้อนแล้วมื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าซั่น
ตี เสียที่แต่บ่มีเบียร์เนาะ
เออแม่น
ไปได้สิซื้อเบียร์บัด
แก้มจะชื่อ
ฝากแป้งเด้อสัมภาษณ์ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ร่ำให้ด้วยให้มันผู้ว่าเอามาตอมได้วันนี้นะ
สาธุละ
โลกละ
ให้หมานให้หมานแก้มน่ะโอ้ยให้มันหอมแน่
แป้งให้มานให้มานให้มานพ่อเด้อ อ้าว
ทางสาวแก้วกับปะแป้งให้น้องเพิ่น
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อปีใหม่บ่ได้มา
แม่นแหละ
โดย
เราว่าบ่ได้ไปหลิ้นทางใดก็มาทาแป้งให้เราอยู่บ้านอยู่เฮือนเราเลยมื้อนี้
โดยเราบ่ได้ไปทางใดบ่มีผู้ผากแป้งให้เรา
ยากเต้าบ่มีไผเอาให้
อ๋องามขึ้นเลยบัดนี้ว่าอยู่ให้ทาแหน่แป้ง
โดย
ให้ด้วยเด้อน้องกระลอกบัดนี้
สาธุ
โดย
ให้มาแน่อันนั้นก็ได้
ให้มีผู้บ้านโทรมาหาแน่เนาะ
แม่น
โดย มีผู้พูดผู้คุยนำ
ลูกก็ยังน้อยยังอ่อนเนาะ
แม่ลูกก็ยังน้อย
เพิ่นก็บ่ได้ไปหลิ้นทางใด
บ่ได้ไปเล่นทางใดบ่มีคนเอาให้แม่ก็3
บ่ได้ไปแล้วยังน้อยอยู่กะ
มื้อ 3 คืน
<laughs> แม่ก็ม่วนพ่อแม่
แม่นแม่ก็ม่วนพ่อแม่พ่อก็ม่วนพ่อพ่อ
<laughs> เพิ่นก็ม่วน เนาะเฮาก็ไปบ่ไปไสบ่ได้อีกเฮา
แม่น
ของเฮาลูกน้อยเด้
โดย
เพราะว่าผู้ใดก็อยากไปหลิ้นเนาะ
ยากลูกน้อย แม่น
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งอดก่อนลูกใหญ่ก่อนจังไปเนาะ
อา โทรลมเอา
โดย
โดย
โทรลมเอา
คุยเอา
หาลูกใหญ่ก่อนเนาะ
ชื่อเฟซเพิ่นก็แนวใดก็ลืมแล้วน้องบ่หยัง
น้องฮักอ้ายแต่อ้ายฮักเขา
โอ้ชื่อเพชรเพิ่นก็ม่วนเด้
แม่น
โอ
โดย
อันนี้ก็สามารถ้ติดต่อมาได้เนาะถ้าอยากโอ้อยากลมนำน้องเพิ่น
สัมพออันว่าอันแบบว่าเพิ่นเขียนใส่กับอันน่ะพ่อของน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
อาจสิแบบสั้นเพราะว่าเพิ่นได้ปะไปเด้เด้
อันนี้ก็สามารถติดต่อมาโอ้มาลมนำได้บ่นี่เบอร์นี้เนาะ Facebook เนาะ
ได้คือกัน
สะดวกคุยอยู่ติเวลาน้องเพิ่น
โดย
คุยได้
นอนเนาะ
แม่น
<laughs> ตอนน้องเพิ่นบ่นอนก็โทรได้อยู่เวลาเพิ่นบ่ให้
แม่น
โดย
ปัจจุบันนี้นะอายุ18ปีบ่
โดย
อ้าวเออข้อยลืมอายุเนาะลืมถามฮอดอายุ
ก็
18 ปีแบบว่าสาวแม่ฮ้างน้อยเนาะ
แม่น
แม่น
โดยยังส่ำนี้พอดีแบบยังสร้างครอบครัวใหม่ได้
แม่น
โดย
ตอนนี้ก็คิดอยากได้อยู่บ่คิดอยากได้ลูกได้ผัวอยู่บ่แนวใดคิดอยากมีผู้มาเลี้ยงลูกช่วยอยู่บ่หั้นนะ
ก็อยากมีอยู่หากบ่มีไผ มาลมติดต่อมา
ติดต่อบ่ อ๋อ
โดย
ยังบ่มีผู้เข้ามาเนาะยังบ่มีผู้เข้า
ทางอยาก โดย
โดย
มาลมทางนี้
ก็อยากได้แบบว่ามาพอเลี้ยงลูกนำอยู่
แม่นช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าบ่มีไผเข้ามา
แม่น
แม่น
โดย
อ่า
โดย
ก็ สามารถ
เข้ามาได้
เข้ามาโอ้มาลมได้เนาะถ้าฮักจริงเนาะ
อืม
ฮักจริงหวังแต่งแล้วอะ
อันนี้ก็ ถ้าฮักแม่ก็ต้องฮักลูกนำหั้นแหละ เนาะ <laughs> แม่นแหละ
<laughs> ฮักแต่แม่บ่เป็นได้ติ <laughs>
ก็ถือว่า ก็คุ้มค่าอยู่เด้มีลูกมีเต้าติดเนาะ
บ่ได้ไป
อยากลูก
ยากลูก
อืม
ครับมื้อแลง
คิดว่าโอ้ยว่าสิมาพ่ออันน้องกระรอกอยู่บ่ว่ายันว่าเพิ่นไปซอยบุญเนาะ
แม่นมีบุญเนาะในบ้านเฮา
โดย
ลูกบ่ได้ไป
บุญเฮือนใกล้
ว่าสิชวนไปฟ้อนรำวงอยู่มื้อแลงบ่ไปนะ
บ่ไป
ไปบ่พ่อน้ำวงมื้อแลง
พาลูก
บ่น่ะสิพาไปว่ะ
ลูกกับผากแม่ใหญ่ไว้มื้อแลงนี่เด้อแม่ใหญ่เด้อ
โอ้ยแม่ใหญ่ยังมักม่วน
อ้า แม่ใหญ่ก็ยังแม่ใหญ่ก็ไปฟ้อนบ่
โอ้ย
หลายสิได้ไปฟ้อนนำกันซะเฮามื้อแลงนี่
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไป
ยากลูกเนาะ
แม่นยากลูกน้อย
โดย
อุ้มไปนำเป็นหยังเฮ้ย
<laughs>
<laughs> อุ้มฟ้อนนำ
อ๋อ
เอ้ยเนาะ
กันหาสำบายมันก็ดีแล้ว
มันก็แสนลำบากได้เลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ้ย
ติ เพื่อสิหาได้เนาะ
เพื่อสิเลี้ยงใหญ่แม่น
โดยลำบากแต่เลี้ยงคนเดียวเนาะ
แม่น
โดยก็อดทนสู้ไปแน่เนาะ
สู้ๆน้องเอ้ย
สู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องดอกเพิ่นเนาะสู้ต่อไป เพื่อ อนาคตลูก
แม่น
โดยซ้ำแบบว่าถ้ามีผู้มาช่วยเลี้ยงเนาะ ย่านเลือกแน่นะนี่นะ ย่านแบบว่าย่านเลือกกันแบบว่าโอ๊ยบ่เอาหรอกผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้สินะเนาะบ่นะ
แม่น คือว่าแนวใด
ย่านเลือกย่านติได้
บ่ติ
อ๋อ
ขอแต่ฮักจริงเนาะ
แม่
แพงลูกแพงเต้า
ขอแต่ฮักจริงแพงลูกแพงเต้า
แพงแม่มันนำแม่นบ่
แพงแม่นำแล้วก็พอ
<laughs>
อ่า
โดย
ว่าได้ไหม
โดยกันสั้นกะมาเฮานี่เฮาก็ถามน้องเพิ่นหลายว่าพอสมควรแล้วเนาะย่านว่าเพิ่นอยากไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำหั้นนะก็สิได้ขอลาน้องเพียงตรงนี้เด้อเนาะ
เนาะ
โดยสบายด
สบายีดี
โดยกลับก่อนเด้อบ่นะ
เออ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โอเคเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวแก้วก็มาโอ้ลมนำน้องกระลอกเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยน้องกระลอกเพิ่นก็ นั่งอยู่เฮือนแม่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่น บ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นลงนั่งดินอยู่นำเฮือนแม่เพราะว่ามันร้อนเป็นกลางเว้นเนาะ โดยก็ได้โอ้ได้ลมนำน้องเพิ่นได้พอสมควรแล้วเนาะ ก็ปีใหม่ปีนี้น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปดินไสเพราะว่ายากลูก โดยก็มาเฮาในทางสาวแก้วก็สิได้ขอตัวลาเมื่อก่อนเด้อ ก็ขอขอมกขอบใจเนาะที่บ่ข้ามโฆษณา โดยมานี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี